ครับก็สวัสดีทุกคนนะครับที่กำลังรับชมช่อง PS TV นะครับ คลิปนี้นะครับก็มาพ้อกันอีกแล้วนะครับผมกับเกม freefire นะครับผม สำหรับเกม freefire นะครับ อ่าสำหรับของผมก็ มาพ้อกันแบบว่า มีกิจกรรมนะครับอ่านะครับกิจกรรมเติมปุ๊บรับปั๊บนะครับสำหรับของผมก็ มักแบบนี้นะครับเติมปุ๊บรับปั๊บบ่มักแบบอ่าเติมแบบสุ่มนะครับผมเพราะว่าการสุ่มนี่ หลายนะครับอ่าเสียหลายนะครับผมนะครับ คันบ่เบิดตู้คงสิบ่ได้นะครับผมนะก็เลยแบบว่าเอ้ยมันมีกิจกรรมแบบนี้เราก็ต้องฟ้าวเอานะครับเติมปุ๊บรับปั๊บนะครับก็คือว่าเราเติมนะครับเพชรเราก็ได้นะครับสกินปืนเราก็ได้นะครับ อ่าผมมักแบบนี้มากกว่านะครับจะให้ไป เติมแล้วก็สุ่มแบบคือไอ้เกมเมอร์ดังๆเขาคงสิบ่ได้นะครับผมนะครับเราแบบ อ่ามักเติมอยู่แต่ว่าเราก็เป็นคนจนนะครับอ่านะครับ อ่านะครับคลิปนี้ก็สิเป็นสกินปืนหยังก็อ่าไปเบิ่งกันเลยนะครับผมนะครับสกินปืนนะครับ มันเป็นของอ่า AC แปดสิบ นะครับผมอ่า AC แปดสิบ เนาะเกี่ยวกับเป็นปืนไอ้ นี่ครับเห็นบ่ครับอ่านี่ครับ AC แปดสิบ นะครับนี่ครับ อ่า เป็นปืนแบบอ่า ยิงออกนะครับต่อเนื่องสองนัดนะครับอ่า แบบ ระยะโจมตีนะครับกลางถึงไกลนะครับนี่แบบนี้ตัวนี้นะครับอันนี้เป็นปืนเดิมๆนะครับผมอ่ะไปเบิ่งสกินปืนมันจะเป็นสกินปืนแบบใดนะครับผม อ่ะสกินปืนเข้ากับเขาไปนะครับที่กิจกรรมนะครับผมอ่านี่เห็นบ่ครับเติมปุ๊บรับปั๊บรับทันทีนี่นะครับเข้าไปนะครับนี่เห็นบ่นะครับ แบบนี้เลย อ่ากดเข้าไปครับแบบนี้นี่ อ่านี่ครับลวดลายมันก็แบบนี้ลายๆคล้ายๆเสือสิงโตแบบนี้นะครับผม AC แปดสิบ เนาะอันนี้เป็นสกินปืนนะครับผม อ่ามันเพิ่มขึ้นมามีหยังนะครับก็คือว่ามี damage เพิ่มขึ้นมานะครับ magazine ก็เพิ่มนะครับ อ่าความเร็ว reload ไอ้บ่ได้เพิ่มเนาะนะครับผมอ่าลดลงเนาะนะครับแบบนี้เลย นี่ครับ AC แปดสิบ เนาะนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมก็สิไปทดลองนะครับว่ามันเพิ่มขึ้นเท่าใดนะครับผม นะครับ อ่ะก่อนอื่นก็เข้าโซนก่อนนะครับก็ได้มาแล้วนะครับเป็นแบบนี้เนาะนะครับอ่าตัวเดิมๆมันนะครับก็มาลองยิงกันนะครับว่ามันสิได้เท่าใดนะครับผม อ้าว ห้าสิบครับผม อ่าลองขึ้นหัวเบิ่งนะครับผมอ่าห้าสิบนะครับตัวนะครับ ขึ้นหัวนะครับอ่าสามร้อยนะครับขึ้นหัวสามร้อย นี่ครับตัวคันไอสโคปนะครับนี่ครับหกสิบเจ็ดนะครับอ่าร้อยบางทีก็ร้อยอยู่เนาะนะครับผม อ่าประมาณนี้ครับห้าสิบแปดสิบนะครับอ่านี่ครับหกสิบเจ็ด ครับนี่ครับหกสิบเจ็ดเนาะนะครับผม อ่านี่ครับ อ่า skin เดิมๆกับแบบนี้นะครับผมนี่ skin เดิมๆนะครับผมยิงเข้าตัวประมาณนี้นะครับ อ่ายิงเข้าหัวกับสามร้อยสี่ร้อยนะครับผม อ่านะครับต่อไปก็อ่า ไปเบิ้งนะครับ skin นะครับอ่านะครับ ตัวที่ใส่ skin แล้วมันสิยิงได้เท่าใดนะครับผม ผมก็สิไปเติมมาก่อนนะครับว่าเติมเท่าใดมันค่อยสิได้เนาะนะครับอ่าเดี๋ยวผมก็ไปเบิ้งก่อนนะครับนี่ครับ สามร้อยเก้าสิบเก้าเพชรนะครับผมอ่าสามร้อยเก้าสิบเก้าเพชรได้ไปเลยนะครับผมนี่ อ่าผมก็สิไปเติมมาก่อนเนาะนะครับ ของผมก็เป็นเติมของไอ้ TrueMoney นะครับก็กดเข้าไปครับนี่ครับแล้วก็ใส่เข้าไปครับผมนี่เห็นบ่ อ่านะครับเห็นบ่นี่ ของผมก็เติมมาร้อยห้าสิบนะครับอ่าร้อยห้าสิบก็กดว่างไปนะครับใส่รหัสนะครับ กดไปครับผม อ่านี่ครับสำเร็จแล้วนะครับผมอ่าสี่ร้อย เจ็ดสิบเพชรนะครับผมเข้ากับไปหน้าเกมกันเลยนะครับ เอาครับพอมาฮอดหน้าเกมแล้วนะครับเขาก็ลองเข้าไปเบิ้งนะครับนี่ครับเห็นว่ามันได้ขึ้นตุ่มสีแดงขึ้นให้นะครับแปลว่าเขาทำได้สำเร็จแล้วนะครับผมนี่เห็นไหมครับสามเก้าเก้านะครับผมนะครับ สามเก้าขึ้นมาเพราะว่าเพชรผมก็ไอ้มีอยู่ไอ้นี่ครับ ห้าร้อยสิบสามเพชรเนาะนะครับผมนี่ครับมันนี่ขึ้นมาให้เลยนะครับเขาก็กดรับไปครับผม เอนะครับเขาก็สวมใส่ไปเลยครับผม นี่ครับเรียบร้อยนะครับผม รับแท้บ่เขาไปเบื้องที่อาวุธแล้วก็ข้างอาวุธนะครับ นี่ครับเขาก็เลื่อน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 ครับผมอ่าเลื่อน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 นะครับเอาไปนี่เห็นบ่ครับอ่านี่ ตัวนี้เลยนะครับนี่ได้มาแท้นะครับผม อ่ะต่อไปนะครับเขาก็ไปเบิ้งไอ้การยิงอัตราการยิงมันขึ้นแท้บ่นะครับผมก็ได้มาแล้วนี่แบบนี้นะครับเท่ๆเลยนะครับผม skin ตัวนี้นะครับผมอ่าสีส้มนะครับผม อ่ะมาเบิ่งอัตราการยิงนะครับผมว่าเท่าใดนะครับ นะครับ skin แบบอ่าบ่บ่มี skin นะครับอ่าปืนแบบบ่มี skin ก็ประมาณห้าสิบ หกสิบเจ็ดนะครับอ่าร้อยขึ้นบางเทื่อเนาะก็มาเบิ่งนะครับว่าเท่าใดนะครับ อ่านะครับขึ้นมาห้าสิบสามนะครับผมจากห้าสิบนะนะครับผมอ่านะนะครับประมาณนี้นะครับ ขึ้นมาน้อยนึงนะครับขึ้นมาประมาณ สามสี่ เลขนะครับผมนี่ นี่ครับ ขึ้นมาประมาณ สามสี่ เลขเนาะนะครับผมอ่านะครับ ขึ้นขึ้นอยู่ครับขึ้นประมาณนี้แหละ สามสี่ เลขนะครับอ่าอ่าบ่เกินสิบเลขเนาะนะครับผม นี่ครับ ลองขึ้นหัวเบิ่งครับอ่านะครับร้อย อ่าสามร้อยสิบแปดนะครับปกติมันจะสามร้อยเนาะนะครับผมนี่ครับ ขึ้นตัวครับอ่านี่ครับเจ็ดสิบเอ็ดปกติมันจะหกสิบ อ่าเจ็ดเนาะนะครับนี่ครับ อ่าขึ้นอยู่นะครับขึ้นบ่หลายนะครับประมาณสิบแต้มนะครับสิบน้อยๆนะครับผมนี่ครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับผมอ่าไปเติมกันได้นะครับ ครับก็ไปเติมกันได้นะครับผม เติมมาละมาเท่ๆครับอ่าการมี skin นะครับก็เป็นการเพิ่ม damage ให้เฮาพร้อมนะครับผมนะครับ แต่คือว่าล่ะครับคันยิงบ่เก่งก็มีหยังก็คือเก่าล่ะเนาะนะครับผม ครับก็โอเคครับก็ขอขอบคุณนะครับที่รับชมนะครับถ้ามีหยังมาอัปเดตใหม่ก็สิเอามาให้เบิ่งอีกนะครับสำหรับอ่าคลิปนี้ก็ขอขอบคุณและสวัสดีครับ